อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Soul Land New World นะครับ ขอโทษที่หายไปนานนะ จริงๆ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรมากที่แบบ คืออยากจะลองทำให้ดูหลายๆอย่าง แต่ว่า ตังค์ไม่พอ <laughs> ตังค์ไม่พอที่จะทำให้มาพิสูจน์ให้ดูนะ ก็เลยแบบว่าต้องทำได้แค่คอนเทนต์บางคอนเทนต์ที่แบบว่าของถึงนะครับ เพราะเราไม่อยากทำ ไอ้แบบว่าเนื้อหาที่มันเป็นแบบโคมลอยอย่างเงี้ยแบบไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย เราก็ต้องพยายามทำสักอย่าง วันนี้ก็มาถึง EX จริงๆ หลายคนน่าจะสังเกตแหละ ผมใส่ EX 4 ชิ้นมานานมากละ EX เนี่ยครับ จริงๆมันเป็นของที่หายากไหม จริงๆ มันไม่ได้ของที่หายากอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกของผมอะ ไม่ได้ไปลง ถ้าคนสังเกตผมจะไม่ลงพวกเนี้ย ไม่ได้อัดดาวอะไรมันเยอะมากอะไรเงี้ย ผมดองเหรียญมาสักพักละ แต่ว่าเหรียญนะปกติมันจะแลกได้แค่4ชิ้นนะครับ ไปดูกันนะครับ การหา EX เนี่ยส่วนมากวิธีง่ายที่สุดก็คือใช้เหรียญ600 600 700 750 750 ก็คือจะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับ ตอนนี้ส่วนตัว วิธีหาได้ก็คือ ดาวหยกนะครับ ของผมมันไม่มีละ มันแลกไปแล้วนะครับ มันก็คือดาวหยกใช้ดาวหยก 1,200 อันนะครับ 1,200 อัน ตอนนั้นคือ ผมแลกช่วงประมาณที่ตัวก่อนที่ตัวหัวจะเข้าอ่ะก่อนที่ตัวบอสหัวจะเข้านะครับ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ก็ มียันลำตัวแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นลำตัวถ้าไม่อยากไปลุ้นตีดรอปก็ มีจากกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมนี้จะมีอยู่ ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีให้เลือกแต่ว่ามัน 3,000 แต้มคือเยอะมากนะครับ กระดูกต้องบอกก่อนว่า ช่วงเวลาที่เปลี่ยนกระดูกมาเนี่ย ช่วง4ชิ้นน่ะ มันไม่ได้แรงนะครับ มันไม่ได้แรงขนาดนั้น เพราะว่าอันเก่าเราทำมาเยอะดาวมันเยอะนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะดี อันนี้ก็คือเลือกดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไกด์คร่าวๆให้แล้วกัน ส่วนมากสายประชิดก็ประชิด damage ก็จะเป็นเขียวมิ้นนะครับ แต่ว่าสายตีไกลเนี่ยตอนนี้ มันจะตีกันอยู่2อย่างครับ ระหว่าง ปะทุนะครับปะทุกับพังพรป่ะ ที่เขาเรียกพังพรกันเพราะว่ามันจะมี skill ชื่อของมันเขียนอยู่อะ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเรียกมันพังพรนะ เดี๋ยวผมหาให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไงเห็นปะเขียวพังพรเนี่ยนี่คือเหตุที่เขาว่าทำไมถึงเรียกว่าพังพรนะครับ ก็จะเป็นสองเซตนี้คือที่เขากำลังแบบว่า ก้ำกึ่งการระวังสายโจมตีไกลนะครับ ก็อันนี้เป็นตัดสินใจของตัวเองนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ ยังไม่ได้ศึกษาศาสตร์ยิงไกลเพราะผมจะเล่นอาชีพตีใกล้อยู่แล้วนะครับ อีกอันนึงก็คือสาย sup หรือปะไม่แน่ใจนะอันนี้บอกก่อนไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับสาย sup เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ คิดว่าสาย sup อาจจะเป็นอันนี้หรือเปล่าครับประมาณอันนี้ไม่แน่ใจนะไปเช็คกันเราเองก่อนแต่ว่าสายตีใกล้ง่ายสุดก็คืออันนี้นะครับ อันนี้ผมจะไม่เล่นแบบแทงนะครับผมไม่ได้เล่น tank pure เองเพราะว่าผมต้องเล่น damage ด้วยแล้วก็แทงได้ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นผมจะเอาอันนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูกัน วิธีการได้มามันก็ประมาณนี้อยู่แล้วสำหรับเราก็ไปต้องไปล่าวันละ5ครั้งเนาะยิ่งครั้งที่แล้วจะแบบคนที่ดองตัวเยอะครั้งที่แล้วได้ไอกิจที่มันแบบเพิ่มอีก5เหรียญนะอันนั้นนะได้อาจจะได้มาเยอะมากๆนะครับก็ทีนี้ถามว่าแล้วเหรียญเนี้ยต่อวันมันได้ยังไง ต่อวันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ได้แบบล็อกไว้อยู่แล้วนะครับก็เป็นไปตามจำนวนขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ คือ มันสามารถย่อยได้ นะครับบางชิ้นก็จะได้5ครับ เนี่ย บางชิ้นก็ได้4เห็นไหมครับอันนี้ให้ดูทีละอย่างนะครับ เนี่ย8นะครับเนี่ย แล้วแต่ส่วนนะครับ7ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้ คือเศษของ EX อ่ะมันสามารถมาแลกย่อยได้นะครับซึ่งจริงๆมันก็อาจจะไป ทำอย่างอื่นได้มันรวมทำดาวอะไรได้แต่ว่าในกรณีที่แบบสมมุติว่าเราขาดไม่เยอะแล้วอยากจะได้อยากจะมาใช้เร็วนี่ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้เราได้เหรียญง่ายขึ้นนะครับส่วนในพวกนี้มันทำอะไรไม่ได้นะครับได้แค่พวกเศษ EX นะครับ อย่างพอเราได้เหรียญเสร็จเราก็เอาไปแลกได้นะครับ ประมาณนี้ อย่างของผมเดี๋ยวก็คงจะแลกอยู่นะครับของผมขาดแขนซ้ายครับ ขาดแขนซ้ายข้างเดียวนะ แต่ว่าพอได้ไปก็จะขาดลำตัวอีกอยู่ดีนะครับ ทีนี้ ผมขอให้พามาดูตรงเกี่ยวกับกระดูกวิญญาณต่อนะครับกระดูกวิญญาณเนี่ย จริงๆมันเป็นอะไรที่สามารถทำ damage ได้เยอะมากนะครับอย่างอันเนี้ยมือขวาเงี้ยถ้าสมมติเราบวก15ได้สมมติเราบวก15ได้นะครับ เนี่ยพอเราบวก15ได้เสร็จปุ๊บครับ มันจะเป็นเนี่ยเพิ่ม damage ประชิดครับเพิ่ม damage ประชิด 5% เห็นปะ เนี่ยเพิ่ม damage ประชิด 5% นะครับก็คือทำให้เราตีประชิดได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนไอ้พวกเนี้ยมันก็จะมีของเงื่อนไขของมันอยู่เนี่ยพอบวก15ปุ๊บ damage สัตว์ประหลาดก็คือ damage สัตว์ประหลาดที่เราเคยคุยกันไว้ในเรื่องของออฟต่างหูนะแต่ว่าเมื่อพลังมากกว่า500พลังก็คือกำลังนะครับก็จะเพิ่มอีก 2% เป็น 5% นะครับซึ่งตีอันนี้ก็ทำให้ตีมอนแรงขึ้นเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมื่อตีบวก15ก็จะเป็นพลังป้องกันประมาณนั้น ส่วนอันเนี้ยมือรู้สึกว่าจะเป็นประชิดเหมือนกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอันนี้นะสำหรับอันนู้นนะแต่ถ้าเป็นอันนี้ก็คือเนี่ยมันก็จะได้ประชิดเพิ่มขึ้นเหมือนกันสำหรับมือเสือนะครับมันก็ได้ 2% นะถ้าเราได้นี่ก็ได้ 4% นะครับพวก damage ประชิด ส่วนหมวกก็ ส่วนหมวกเนี่ยมันก็จะเป็นพวกประมาณอันเนี้ยทนทาน มันเป็น status ทนทานก็เพิ่มเลือดแหละครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเลือดเพิ่ม defense อะไรอย่างงี้เพิ่มมา 25% เยอะมากนะครับถือว่าเยอะมากสำหรับการเพิ่มค่าทนทานที่เป็นเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะมากๆถ้าเป็นกำลังนี่คือแม่ง god เลย <laughs> แต่เสียดายไม่ใช่นะครับ เนี่ยส่วนตัวมันก็จะเป็นอย่างที่บอกครับประมาณนี้นะครับ นี่คือกระดูกแต่ละอย่างเพราะฉะนั้นตัดสินใจ เลือกใช้ให้ถูกนะครับเลือกใช้ให้ถูก การตัดสินใจกระดูก EX เนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าบางคนต้องดูอยู่ว่าควรดูก่อนว่าอาชีพหลักเราเป็นอะไร คิดไว้ก่อนว่าเราชอบอะไรที่สุดตั้งไว้หนึ่งอย่าง อย่างที่สองลองมาคืออะไรอย่างผมสมมติผมเล่นเสือแล้วแบบผมแบบเอ้ยชอบ กระบี่ว่ะ มันก็ไม่โอเคปะกับการที่แบบว่า status ผมก็จะได้น้อยถูกไหมเพราะว่าผมไม่มีโจมตีระยะไกลเห็นไหม เนี่ยกระดูกผมไม่มีโจมตีระยะไกลประมาณนี้เดี๋ยวผมมาไปดูตรงไอ้นั่นกันดีกว่านะไปดูตรงที่ เอายกตัวอย่างให้ชัดๆนะครับ <coughs> สมมุตินะครับ อย่างเงี้ยอย่างมืออย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมครับ เนี่ย พลังโจมตีอันเนี้ยสมมติว่าอันนี้สมมติว่าเป็นไอ้นี่นะ เป็นไอ้ของเราเนี่ยมันก็คืออย่างเห็นว่า damage ลึกขึ้นบวก5เห็นไหมครับอันนี้เป็นมือนะ มือ damage ลึกขึ้นบวก5อะไรเงี้ยขอดูมืออีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นขาโทษ อันนี้เป็นแขนอีกข้างหนึ่งอะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยพอเป็นบวก15พอบวกอันนี้มันจะเป็นแบบบวก ของมันอย่างเงี้ยเพิ่ม damage ระยะไกล 5% เห็นไหม แปลว่ากระดูกเนี้ยมัน support ระยะไกลถูกต้องไหมครับ ส่วนอันนี้ เป็นอะไร ส่วนอันนี้จะเป็น เนี่ยเมื่อปล่อยทักษะมากกว่าฮะเนี่ยไปบวกเป็นบล็อกเห็นอันนี้เป็นบวกเป็นบล็อก พวกนี้มันจะเป็นแบบอันนี้จริงๆมันเป็นดูแบบเหมือน มันดูเหมือนเป็นแบบแนว PVP มากกว่าในความคิดของผมนะแต่ว่าผมยังอ่าน skill ได้ไม่ครบนะครับอันนี้อีกเรื่องนึงรอเช็คเอาเอง ประมาณนี้มันก็จะมีใกล้ไกลแล้วก็อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน เพราะว่าเดี๋ยวหลังๆมันจะมีพวก combo อย่าง combo พวกเซตใบมีดอาบยาพิษแล้วก็ใช้คู่กับการ์ด ปีปีตรงแล้วก็อะไรพวกติดสถานะอะไรอย่างเงี้ย พวกของปะทุมันก็เลยค่อนข้างที่แบบว่าอาจจะมีลูกเล่นที่แบบเยอะกว่า ในแง่ของการเล่นยิงแกพวกหงกระบี่อะไรเงี้ยก็อาจจะนิยมมากกว่าหรือว่าเป็นพวก ไอ ยากเงินครามนะครับ อันนี้ก็ตัดสินใจอันนี้ผมพูดจริงๆนะควรหาข้อมูลให้ชัดๆนะครับถามว่าผมก็ยังไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่า บางทีพูดมาแล้วมันเป็นมุมมองด้านนี้เราเห็นว่าดีอีกมุมหนึ่งคนอื่นอาจจะมองว่าไม่ดีเพราะฉะนั้นพูดไป ไม่โอเคโดนด่าเปล่าๆนะครับอันนี้ตัดสินใจเองแล้วกันไม่ขอออกความคิดเห็นนะครับสำหรับการเลือกกระดูกนะเพราะว่ามันพลาดแต่ว่าถ้าสายตีใกล้มันก็มีทางเลือกไม่ได้เยอะอะไรอยู่แล้วนะครับก็ตัดสินใจง่ายหน่อยนะครับส่วนสายตีไกลก็ไปปวดหัวเองนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แหละอิงก็หลายคนยังไม่รู้จริงๆนะว่ามันย่อยได้นะครับ หลายคนไม่รู้จริงๆนะมันย่อยแล้วมันได้เหรียญนะครับ เพราะว่าจริงๆของผมเนี่ยถ้าย่อยเสร็จวันเนี้ยผมก็ได้ละผมได้อีกอันหนึ่งได้แขนมา ประมาณนั้นนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรมพวกดัน mechanic หรืออะไรเงี้ยผมน่าจะไม่ได้ลงอยู่แล้วเพราะเห็นพี่ปืนเขาลงอยู่แล้วนะก็ เดี๋ยวตีเดียวกันอยู่แล้วก็เลย ผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว เพราะว่าอันนั้นต้องตัดต่อด้วยมันเสียเวลานะครับ แต่ว่าจริงๆอยากจะทำอันอื่นเพิ่มขึ้นมานะ จริงๆอยากทำอันอื่นเพิ่มแต่ว่ามันมีของหลายอย่างที่ยังไม่เพิ่มไออันเนี้ยคือ70ก็ยังไม่มีปัญญาทำเพราะงั้นรีวิวไม่ได้แน่นอนนะครับ <laughs> ไม่มีทางรีวิวได้แน่นอน ไม่มีปัญญาทำนะครับ ตรงนี้ก็พยายามอัดประดับขึ้นมาอยู่ครับ พยายามอัดประดับขึ้นมาอยู่ก็อย่างที่เห็นทำอยู่เนี่ยก็เนี่ยตอนนี้เพิ่งได้แค่30ยัง เนี่ยดันขึ้นมาได้แค่40นะครับ ก็ยังดันแค่ได้แค่ประมาณนี้อยู่ยังไปมากกว่านี้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ค่อยๆดันแต่ว่า damage สัตว์ประหลาดอะไรก็ได้มาแล้วแหละ แต่ก็ ยังไม่ได้ค่อยเห็นความแตกต่างมากเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าก็มาดูกันว่าจะมีอะไรส่วนมากหลักๆก็รอ70ครับรอ70อาจจะทำพวกคลิปเกี่ยวกับพวกกายแท้ดูก่อนว่ามันมีอะไรที่มันต้องรู้หรือเปล่า หรือเป็น trick หรืออะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าค่อยๆทำเพิ่ม เพราะว่าถ้ามันเป็นอะไรที่แบบไม่มีอะไรลึกมากดูแล้วรู้เลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่เพราะว่ามัน เล่นดูแป๊บเดียวก็รู้เรื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยสนใจต้องรีบทำเดี๋ยวคนทำพลาดอะไรเงี้ยนั่นจะรีบทำโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากพอดีช่วงที่ผ่านมาก็พักพอสมควรนะครับยังฉีดเพิ่งฉีดยาเข็มที่4อยู่ยังเหลือเดือนหน้าอีกยังเหลือเดือนหน้าอีก โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับสวัสดีครับ